ทำความรู้จักรถไฟฟ้าสายสีชมพูเชื่อมต่อมีนบุรี นนทบุรี สามสิบ สถานีประกอบไปด้วย หนึ่ง สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ตั้งอยู่บนตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าถึงสองสายได้แก่รถไฟฟ้าสายสีม่วง สายฉลองรัชธรรม บางซื่อบางใหญ่ และรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล สอง สถานีแคราย สาม สถานีสนามบินน้ำ สี่ สถานีสามัคคี ห้า สถานีกรมชลประทาน หก สถานีแยกปากเกร็ด เจ็ด สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ด แปด สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด เก้า สถานีเมืองทองธานี สิบ สถานีศรีรัตน์ตั้งอยู่บนตำบลคลองเกลือ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเส้นทางสายแยกเชื่อมเข้ากับด้านใน เมืองทองธานี สิบเอ็ด สถานีแจ้งวัฒนะ สิบสี่ สิบสอง สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ สิบสาม สถานี ที โอ ที สิบสี่ สถานีหลักสี่ตั้งอยู่บนแขวงตลาดบางเขต เขตหลักสี่กรุงเทพ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิต สิบห้า สถานีราชภัฏพระนคร สิบหก สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ตั้งอยู่บนแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวหมอชิต สะพานใหม่ คูคอต ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สิบเจ็ด สถานีรามอินทราสาม สิบแปด สถานีลาดปลาเค้า สิบเก้า สถานีรามอินทรากมสี่ ยี่สิบ สถานี ไมลา ยี่สิบเอ็ด สถานีวัชรพลตั้งอยู่บนแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเทาที่สถานีวัชรพล ยี่สิบสอง สถานีรามอินทรากมหก ยี่สิบสาม สถานีคูบอน ยี่สิบสี่ สถานีรามอินทรา แปดสิบสาม ยี่สิบห้า สถานีปัญญาอินทรา ยี่สิบหก สถานี นพรัตน์ ยี่สิบเจ็ด สถานีบางชัน ยี่สิบแปด สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ยี่สิบเก้า สถานีตลาดมีนบุรี สามสิบ สถานีมีนบุรีตั้งอยู่บนแขวงมีนบุรี เขตมีนบุรีกรุงเทพ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มศูนย์วัฒนธรรม มีนบุรี สุวินทวงศ์ ที่สถานีมีนบุรี พร้อมอาคารจอดแล้ว จอดและศูนย์ซ่อมบำรุง ดังนั้นจะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูมีสถานีที่สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าได้หกสาย หนึ่ง รถไฟฟ้าสายฉลองรัชธรรม หรือรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางซื่อบางใหญ่ ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สอง รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สาม รถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อ รังสิต ที่สถานีหลักสี่ สี่ รถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิด สะพานใหม่ คูคตที่สถานวัดพระศรีมหาธาตุ ห้า รถไฟฟ้าสายสีเทาที่สถานีวัชรพล หก รถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรม มีนบุรี สุวินทวงศ์ที่สถานีปลายทางอย่างสถานีมีนบุรี จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำรถไฟฟ้าสายสีชมพูจำนวน สามสิบ สถานีอดใจรอกันอีกไม่นานประมาณเดือนกันยายน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้นั่งกันแล้ว